ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน และประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้พบหารือกันนอกรอบการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่เมืองซานฟรานซิสโกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งถือเป็นการหารือกันแบบพบหน้าอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ1ปีระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศซึ่งผู้นำจีนได้มีการกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าสหรัฐควรยุติการติดอาวุธให้กับไต้หวันและหันมาสนับสนุนหลักการรวมชาติอย่างสันติซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีฝ่ายใดสามารถหยุดยั้งได้ขณะเดียวกันผู้นำจีนก็ยืนยันอีกว่ารัฐบาลปักกิ่งไม่มีนโยบายแซงหน้าหรือเอาชนะสหรัฐอีกด้วย ดังนั้นรัฐบาลวอชิงตันไม่ควรดำเนินนโยบายป้องปรามและควบคุมจีนและกองกำลังภายนอกไม่สามารถยับยั้งการพัฒนาจีนของทุกด้านพร้อมทั้งไม่ควรวิจารณ์หรือใช้มาตรการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวของสหรัฐที่ทำอยู่ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็ยืนยันว่าสหรัฐยึดมั่นและเคารพหลักการจีนเดียวแต่เรียกร้องอย่างตรงไปตรงมาต่อหน้าสีจิ้นผิงเช่นกันว่าขอให้จีนเคารพและยอมรับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 มกราคมนี้ การเลือกตั้งผู้นำไต้หวันคนใหม่เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติหรือสภาหยวนชุดใหม่ทั้ง 113 ที่นั่งค่ะในส่วนของการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนั้นมีผู้สมัครอยู่ 3 คนนั่นคือนายไล่ชิงเต๋อรองผู้นำคนปัจจุบันจากพรรค DPP หรือประชาธิปไตยก้าวหน้าที่เป็นพรรครัฐบาลชุดปัจจุบันและไม่สามารถส่งประธานาธิบดีไช่อิงเหวินลงสมัครได้อีกเนื่องจากเธอดำรงตำแหน่งครบ2สมัยแล้วตามหลักรัฐธรรมนูญ ขณะที่ผู้สมัครอีก2คนได้แก่นายโหโยอีนายกเทศมนตรีเมืองนิวไทเปซึ่งเป็นอดีตผบ.ตร.ลงสมัครในนามตัวแทนพรรคก๊กมินตั๋งที่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมเก่าแก่และนายแพทย์เคอเหวินเจ๋ออดีตนายกเทศมนตรีเมืองนิวไทเป ลงสมัครในนามตัวแทนพรรคประชาชนไต้หวันหรือ TPP เดิมทีบรรดาพรรคฝ่ายค้านของไต้หวันต้องการจับมือกันเป็นพันธมิตรเฉพาะกิจด้วยการร่วมกันส่งผู้สมัครเพียงคนเดียวเพื่อท้าชิงกับพรรค DPP แต่ท้ายที่สุดตกลงกันไม่ได้ต่างฝ่ายจึงต่างส่งผู้สมัครซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้เสียงแตก ทั้งนี้ผลการสำรวจความคิดเห็นชาวไต้หวันจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงซึ่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะนั่นคือนายไล่ชิงเต๋อพรรค DPP มีคะแนนนิยมนำเหนือพรรคการเมืองอื่นซึ่งหากนายไล่ชิงเต๋อได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้แน่นอนว่าจะยิ่งเป็นการสร้างความคับแค้นใจให้กับรัฐบาลจีนซึ่งมองว่านายไล่ชิงเต๋อนั้นคือตัวแทนของไช่อิงเหวินพรรค DPP ถือเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนในสายตาของจีนดังนั้นชัยชนะของไล่ชิงเต๋อมีแนวโน้มจะยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับบรรยากาศความสัมพันธ์ของจีนกับไต้หวันอีกด้วยค่ะ ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลปักกิ่งกับรัฐบาลไทเปนั้นตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ไช่อิงเหวินและพรรค DPP ขึ้นสู่อำนาจเมื่อปี 2559 โดยจีนตัดขาดการติดต่อสื่อสารระดับรัฐในทุกช่องทาง และยกระดับการกดดันต่ออีกฝ่าย ทั้งในการเมือง ความมั่นคง และเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในทางการทูตที่จีนดำเนินกลยุทธ์กับประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีกับไต้หวัน ให้ประเทศเหล่านั้นต้องยุติความร่วมมือทั้งหมดกับรัฐบาลไทเป แม้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พรรค DPP ได้เป็นพรรครัฐบาลของไต้หวัน แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด นับตั้งแต่ไช่อิงเหวินนำพรรค DPP เข้ามาเป็นรัฐบาลเมื่อ 8 ปีที่แล้ว นั่นเป็นการบ่งชี้ว่าไต้หวันมีรัฐบาลที่สหรัฐนั้นพึงพอใจมากที่สุด ด้านพรรคก๊กมินตั๋งแม้เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นมิตรกับจีนมากกว่า หากเทียบกับพรรค DPP อย่างไรก็ตามสมาชิกพรรคก๊กมินตั๋งในยุคปัจจุบันนั้นไม่สนับสนุนการรวมชาติกับรัฐบาลจีน และตอนนี้พรรคก๊กมินตั๋งสนับสนุนความสมดุลในความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐและไต้หวันกับจีน ทั้งนี้ทั้งนั้นหากนายโหโยอีเป็นฝ่ายชนะ นั่นย่อมเป็นผลดีมากกว่ากับรัฐบาลจีน ขณะที่สหรัฐเองก็คงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เนื่องจากอาจจะเป็นโอกาสที่รัฐบาลปักกิ่งจะกลับมาขยับขยายอิทธิพลเข้าสู่ไต้หวันอีกครั้ง แต่หากมองอีกมุมหนึ่ง หากการเลือกตั้งผู้นำไต้หวันตกเป็นชัยชนะของนายโหโยอีพรรคก๊กมินตั๋งย่อมน่าจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ และน่าจะช่วยให้ความตึงเครียดข้ามช่องแคบลดลงได้บ้างค่ะ ไม่ว่าผลการเลือกตั้งทั่วไปของไต้หวันในครั้งนี้จะเป็นไปตามความคาดหมายหรือหักปากกาเซียน แต่มันจะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับทั้งสองประเทศมหาอำนาจของโลก อย่างสหรัฐอเมริกาและจีนได้มากในทุกมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นอน